มาสำบายดี สวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้พบพ้อบ๋อมบ่าวภูไทคือเก่า มามื้อนี้ก็มาสามอย่างพี่น้อง มาสวนยางคือเก่าแล้วมื้อนี้ กรีดยางเสร็จ เห็นอากาศครึมๆก็เลยเข้ามา สวนพี่น้อง กินข้าวเช้าก่อนพี่น้องห่อมันกินตะบาน กินง่าย อืม กินข้าวเจ้ามื้อนี้ กับแกงเขียวหวาน ราดข้าวกินเลยล่ะพี่น้องไง นี่ลายดอก ราดข้าวกินเลย มาตะกรีดยางเมื่อยกับมาสามยางต่อเลยพี่น้อง กับยอดผักคะ ราดไปเลยเป็นข้าวราดแกงไปเลย อืมเนี่ย อืม นี่ ซ้ำนี่แหละกับข้าวเช้าพี่น้องมาพบพ้อกับบ๋อมบ่าวภูไทสไตล์อยู่ง่ายกินง่ายคือเก่าพี่น้อง เว้าหลายลุยเลย กินแล้วก็สินอนจังงีบก่อนมาตะกรีดยางจังสิลงไปสามยางต่อพี่น้อง อืม อืม คนจังไดคนมักผักขาก็ยอดผักขาคือเก่า ภาษาผู้ไทยก็เอิ้นผักเน่า ผักเน่าพี่น้อง หากินมันยาก อ่ะพี่น้องเอ้ยขึ้นดีอยู่มื้อนี้เป็นแต่บ่ฮ้อนดอกเฮ็ดเวียก ปลูกมาสามปีก็ตายหลายคือเก่า ปีนี้ก็ตายเป็นร้อยกว่า ยามัน เอาสามอย่างก่อน จักหน่อยเห็ดออกเลยไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ฝนเล็งๆลงมาเนี่ยจักหน่อยเห็ดละโงกได้บาดเนี่ยเห็ดเห็ดเผิงเห็ดละโงกได้พี่น้อง นั่นล่ะข้าวเช้าจานหนึ่งก็พอ น้ำตึกเจ้าห้าง อืม มาพี่น้องมื้อนี้ครับ พอกับบ๋อมบ่าวภูไทฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งให้บ๋อมบ่าวภูไทนำเด้อพี่น้องมื้อนี้พอๆกับบ๋อมบ่าวภูไทเพียงแค่นี้พี่น้อง สวัสดีครับและสำบายดี